ขณะเดียวกันสัปดาห์นี้คุณสวรักษ์ครับแรงกดดันเหล่านี้ก็ไปกดดันไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลแต่หมายถึงพรรคร่วมรัฐบาลด้วยหลังจากที่หลายคนกดดันให้พรรคร่วมรัฐบาลนั้นถอนตัวนะฮะ
ค่ะ ค่ะเสียงคำถามนี่มีเยอะทีเดียวสำหรับสัปดาห์นี้ว่าพรรคร่วมจะถอนตัวไหมเราไปหาคำตอบมาแล้วค่ะภูมิใจไทยเขาไม่ถอนตัวนะคะแต่ประชาธิปัตย์เขาบอกว่าเขาอาจจะถอนตัวแต่เงื่อนไขไม่ใช่เรื่องของสถานการณ์โควิดค่ะเป็นเรื่องของอย่างอื่นนะคะแต่จะเป็นอะไรเดี๋ยวต้องไปดูกันค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ได้โทรศัพท์ไปพูดคุยกับแกนนำพรรคประชาธิปัตย์คนหนึ่งนะคะหลังวางหูเราได้คำตอบมาคำหนึ่งแล้วทำให้เราต้องมาคิดต่อทางการเมืองเพื่อตีโจทย์เพื่อขยายความว่าการเมืองจะก้าวต่อไปยังไงประชาธิปัตย์จะตัดสินใจภายใต้เงื่อนไขเดียวนั่นก็คือการแก้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะเพราะว่าการแก้รัฐธรรมนูญคือหนึ่งในห้าเหตุผลของการร่วมรัฐบาลพรรคพลังประชารัฐและร่วมสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากที่ถามไปว่าประชาธิปัตย์จะเล่นเกมเปลี่ยนมือไหมจะถอนตัวจากพรรคร่วมหรือเปล่าก่อนจะย้ำอีกค่ะว่าประชาธิปัตย์จะไม่ถอนตัวจากพรรคร่วมด้วยเหตุผลการบริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ล้มเหลวผิดพลาดหรือว่าบกพร่องค่ะ แต่คำตอบนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นคำตอบที่ไปสอดคล้องกับคำให้สัมภาษณ์ของคุณชวนหลีกภัยที่นักข่าวในฐานะถามไปว่าในฐานะผู้ใหญ่ของพรรคท่านว่ายังไงท่านไม่ตอบค่ะท่านบอกว่าเหนือผู้ใหญ่มีกำนันกลายเป็นเรื่องติดตลกไปซะงั้นค่ะ
อันนี้ต้องไปถามฝ่ายบริหารก็ดีกว่าครับ
คุณชวนในฐานะที่เป็นแกนนำหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในพรรคประชาธิปัตย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ผู้ใหญ่ของพรรคอะค่ะ
เหนือผู้ใหญ่มีกำนันอยู่ <laughs> อันนี้อันนี้อย่าไปให้ความเห็นเลยนะครับขอให้ไปคุยทางฝ่ายบริหารแล้วก็พรรคการเมืองว่าทุกพรรคก็มีผู้นำและผู้บริหารพรรคอยู่ครับ ไม่ไปพูดอะไรที่เป็นการไป ก้าวก่ายหรือล้ำหน้าก็แต่ว่าในกระบวนการประชาธิปไตยนะ ต้องถือว่าเป็นเรื่อง อภิปรายไม่ไว้วางใจ ของเราในปัจจุบันนี้ก็ถือว่ามีทุกสมัยประชุมนะครับทุกสมัยประชุมสามัญ ก็ก็ต้องเป็นเรื่องปกติ
ไม่แปลกละค่ะที่คุณชวนจะไม่ให้คำตอบประชาธิปัตย์จะถอนตัวจากพรรคร่วมไหมแต่ในทางกลับกันค่ะผู้ใหญ่ของพรรคไม่ส่งสัญญาณนี่ก็ตีความได้เหมือนกันค่ะว่ายังมีเวลาที่จะเกื้อหนุนกันต่อไปยิ่งคุณชวนบอกว่านี่คือช่วงเวลาที่ทุกฝ่ายต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดยิ่งเป็นความชัดเจนทางการเมืองนี่แหละค่ะที่ทำให้ต้องคิดต่อค่ะ คิดต่อไปกับการปฏิบัติการการปฏิทินทางการเมืองว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นบ้างคิดต่อไปกับยุทธการทางการเมืองดูกันค่ะสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าแน่นอนค่ะว่าสภานั้นงดการประชุมนะคะแล้วก็เลี่ยงที่จะเผชิญกับวิกฤตโควิด สิบเก้า แต่สัปดาห์อีกสัปดาห์หนึ่งค่ะ ประชุมค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม แต่นั่นหมายความว่า ยี่สิบหก และ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเป็นวันหยุดนะคะ วันหยุดแล้วก็มาเจอกันอีกทีหนึ่งเรียกว่าต้นเดือนสิงหาคมเลยก็ได้ค่ะ นับหนึ่งกับเกมการเมืองต้องลุ้นกันตรงนี้ล่ะค่ะ ประชาธิปัตย์หรือว่าพรรคพลังประชารัฐจะเป็นคนคุมเกมนี้กันแน่ ภายใต้สมมติฐานว่าโควิด สิบเก้า ลดความรุนแรงลง สภาเปิดเคลียร์งานร่างกฎหมายสำคัญสำคัญที่ค้างอยู่ก่อนเลยค่ะ โดยเฉพาะร่างกฎหมายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และไม่เกินกลางเดือนสิงหาค่ะ ฝ่ายค้านจะยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะ ตรงนี้ล่ะค่ะที่เราว่าเกมมันต้องพีคแน่ๆ คนเปิดเกมก็คือประธานสภาชวนหลีกภัยนั่นแหละค่ะ แล้วก็จะต้องไปพูดคุยเจรจากับนายกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ ทำความตกลงกันค่ะ จะเลือกแก้รัฐธรรมนูญ หรือว่าจะอภิปรายไม่ไว้วางใจก่อนกันแน่ จังหวะนี้เรียกว่าชิงไหวชิงพริบทางการเมืองกันเลยค่ะ ถ้าเปิดสภามานะคะ ก็ต้องบอกว่าเปิดมาแก้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้แล้วเสร็จตามโจทย์ของประชาธิปัตย์ก่อน นั่นย่อมหมายความว่าการตัดสินใจของประชาธิปัตย์จะถอนตัวหรือไม่ถอนตัวจากพรรคร่วม อยู่ตรงที่ผลลัพธ์ของการแก้กฎกติกาเลือกตั้งตามที่ประชาธิปัตย์ต้องการให้เสร็จก่อนไหม ถ้าแก้สำเร็จค่ะ อันนี้ก็ถือว่าพรรคร่วมในนามประชาธิปัตย์พร้อมจะเดินหน้าต่อค่ะ ถ้าไม่สำเร็จจะแขวนไว้หรือจะคว่ำเลย ประชาธิปัตย์ต้องตัดสินใจแล้วล่ะค่ะ ถอนตัวเล่นเกมเปลี่ยนมือในเวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาแน่ๆค่ะ แต่แนวโน้มคงไม่เป็นอย่างนั้นค่ะ น่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่า โดยเฉพาะองค์ประกอบของเกมถอนตัวและเปลี่ยนมือที่พรรคร่วม อย่างภูมิใจไทยไม่เล่นด้วย ขออยู่ในมุมแบบเล่นการเมืองไม่ต่อยใคร พลังประชารัฐอาจจะดึงเกมเปิดสภา ขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจมาก่อน แก้รัฐธรรมนูญคุมเกมเองในแบบขออยู่ต่อ อยู่ทนและอยู่นาน กอดคอพรรคร่วมเดินหน้าต่อ ประชาธิปัตย์จะมาตัดสินใจช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้ไม่ได้พลังประชารัฐชิงปิดเกมคู่ขนานไปกับเกมการเมืองฝ่ายค้านที่เร่งเร้าทั้งในและนอกสภาไปเลยค่ะ
ถ้าถ้าเอาตามหลักการที่ควรจะเป็นนะครับมันก็คือเรื่องอะไรที่มันเป็นปัญหาในการบริหารราชการแผ่นดินมากๆรัฐบาลไม่สามารถการปัญหาได้ไม่สามารถตอบสนองต่อข้อเรียกร้องหรือความต้องการของประชาชนส่วนใหญ่ในในสังคมได้นะครับพรรคร่วมรัฐบาลก็น่าจะแสดง แสดงสปิริตทางการเมืองในแง่ของการ แสดงความรับผิดชอบต่อต่อต่อปัญหาต่อต่อต่อการทำงานเพราะว่าต้องยอมรับความเป็นรัฐบาลผสมเนี่ยคือมันรับผิดชอบร่วมกัน หรือถ้านายกยังอยู่แต่แต่พรรคร่วมเห็นว่าไม่สมควรอยู่ก็แสดงความรับผิดชอบแทนนายกไม่ต้องไม่จำเป็นต้องให้นายกนำทุกเรื่องเหมือนกับเรื่องที่ไม่รับเงินเดือนแล้วค่อยตามนะครับ คือนำหน้านายกได้ถ้าเกิดเป็นปัญหาแบบนี้นะครับอันนี้คือคือเป็นเป็นแนวทางที่เขาทำกันส่วนไอ้ที่บอกว่าเอ้ยถอนถอนตัวเพราะความขัดแย้งกันอะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นในเชิงของผลการเมืองที่เขาคุยกันแล้วไม่ลงตัวมากกว่า
ถ้าให้วิเคราะห์ตอนนี้เนี่ยก็อยากจะฟันธงว่ายังไม่ถอนตัวนะคะ คือปัจจัยหลักเนี่ยน่าจะเป็นสองตัวแปร ก็คือถามว่าถ้าถอนตัวนะคะ จะให้มีการยุบสภาเลือกตั้งใหม่เนี่ยถามว่าสองพรรคนี้พร้อมไหม
อืม
คิดว่ายังไม่พร้อมนะคะ คิดว่ายังไม่พร้อมเพราะว่า ภายใต้พายุที่ถมกระหน่ำมาที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ต้องปฏิเสธไม่ได้ว่าพรรคร่วมรัฐบาลก็โดนด้วย โดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยนะคะ
อืม
หลายเรื่องเนี่ยก็ต้องบอกว่าภูมิใจไทยรับรับไปเป็นหนังหน้าไฟด้วยซ้ำนะคะประชาธิปัตย์เองก็คิดว่ายังไม่พร้อม
อืม อืม อืม
ทางการเมืองในการเลือกตั้งใหม่นะคะ อีกคำถามหนึ่งก็คือว่าได้เปรียบไหมนะคะ ถ้า จะยุบสภาเลือกตั้งใหม่เนี่ยนั่นหมายความว่า รัฐบาลพรรครัฐบาลต้องได้เปรียบณขณะนี้เนี่ยประเมินสถานการณ์แล้ว
อืม
กระแส ความไม่พอใจต่อการบริหารงานรัฐบาลเนี่ยสูงมาก
อืม ค่ะถ้าอย่างนั้นก็เรียกว่าข้อมูลในทางวิชาการแนวโน้มการวิเคราะห์รวมๆไปถึงสถานการณ์ความเป็นจริงก็สอดคล้องกันอยู่นะคะแต่ต้องบอกว่าถ้าย้อนประวัติศาสตร์การเมืองไทยทางออกของการเมืองในภาวะวิกฤตการบริหารแบบนี้นายกรัฐมนตรีส่วนใหญ่เลือกยุบสภามากกว่าการลาออกค่ะและในทางวิกฤตทางการเมืองอย่างน้อยๆสองครั้งค่ะประชาธิปัตย์เลือกที่จะเล่นเกมถอนตัวแล้วก็เปลี่ยนมือซึ่งในที่นี้คือเปลี่ยนขั้วและจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลใหม่พร้อมกับคนที่จะมานั่งนายกรัฐมนตรีจากคนของพรรคประชาธิปัตย์แต่ในสถานการณ์เวลานี้ยังไม่จนมุมที่จะต้องงัดข้องัดทั้งสองกรณีขึ้นมาค่ะเรียกว่าต้องชิงไหวชิงพริบกันทางการเมืองกันต่อค่ะแต่เวลานี้ต้องบอกชัดๆเลยว่าพลังประชารัฐยังคุมเกมอยู่นายกรัฐมนตรียังเอาอยู่ค่ะนี่แหละค่ะที่มาที่บอกว่ารัฐบาลยังอยู่ทนและก็อยู่นานอยู่ต่อเนื่องด้วยนะคะ
อืม อืมอยู่แบบนี้เนี่ยต้องดูด้วยนะฮะว่าสถานการณ์ข้างนอกตอนนี้ก็กดดันรัฐบาลพอสมควรอาจจะต้องดูกันทีละสเต็ปนะครับ